ชมข้างหน้าโรงแรมนะคะ โรงแรมเรามีการรีโนเวทใหม่นะคะ สวยงามนะคะ ทั้งในส่วนของห้องอาหารนะคะ ทั้งในส่วนของล็อบบี้นะคะ ค่ะนี่จะเป็นบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ กว้างขวางมากเลยนะคะ ทั้งหน้า front ค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องประชุมแกรนด์บอลรูมของโรงแรมนะคะ ขึ้นบันไดมานิดหน่อยนะคะ ค่ะ อยู่ชั้น2นะคะ อันนี้คือบริเวณโฟเย่นะคะ จะเป็นลานที่ว่าเราสามารถใช้จัดบูธจัดอะไรได้นะคะ ใช้สำหรับ Coffee Break นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในห้องประชุมนะคะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะลงทะเบียนค่ะ ในห้องประชุมของเรานะคะ ก็จุได้ประมาณ 350 ท่านนะคะ อันนี้จะเรียกว่าห้องแกรนด์บอลรูมนะคะ ซึ่งตอนนี้เพิ่งจัดงานของกระทรวงพลังงานไปนะคะ ห้องอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะ พามาชมแบบคร่าวๆก่อนนะคะว่า ลักษณะเป็นแบบไหน จะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะคะ แต่ถ้าจัดงานออกมาจะสวยกว่านี้นะคะ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะพาชมเวทีนะคะ เวทีของเราใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเวทีนะคะ เราจะทำป้ายโฟมป้ายกระดาษนะคะ เป็นป้ายเวทีให้นะคะ ค่ะ จะมีโพเดียมนะคะ มีโซฟาสำหรับโต๊ะ VIP นะคะ ค่ะนี่ก็อาจจะเป็นโต๊ะสังเกตการณ์เวลาเรามีงานประชุมนะคะ ค่ะ ค่ะ ห้องแสงสีเสียง โอเคประมาณนี้ค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องประชุมอีกห้องหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนมากเขานิยมจัดเป็นงานเลี้ยงกันนะคะ ชื่อว่าห้องราชพฤกษ์นะคะ เดี๋ยวพาชมข้างในนะคะ ห้องนี้เหมาะสำหรับจัดเป็นงานเลี้ยงมากกว่านะคะ โซนนี้ก็สามารถ ประชุมได้ VIP นั่งได้นะคะ ถ้าเป็นงานเลี้ยงค่ะ เดี๋ยวพาชมข้างในนะคะ ลักษณะห้องนี้ก็จะกว้างอันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะรอบๆห้องนะคะ เวทีก็อาจจะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ห้องนี้จุได้เต็มที่ได้ประมาณ120นะคะ แต่ถ้าจัดเป็นแบบ theater ก็150ท่านได้ค่ะ เนี่ยค่ะบริเวณรอบๆห้องนะคะกว้าง เหมาะกับงานเต้นลีลาศ <laughs> ส่วนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องพิมพาเลทนะคะ จะเป็นห้องไซส์รองลงมาจากห้อง grand ballroom เมื่อกี้นะคะ ห้องนี้จุได้เต็มที่ประมาณ180ท่านถ้าจัดเป็นแบบ classroom นะคะถ้าแบบ แบบโทษค่ะถ้าจัดเป็นแบบ theater ค่ะประมาณ180แต่ถ้าเป็น classroom ก็150 160น่าจะได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาชมหน้าเวทีนะคะ ซึ่งเราสามารถจัดได้หลายแบบนะคะ นี่ค่ะอันนี้เวทีก็ไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จะมีโพเดียมให้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณข้างๆนะคะ ถ้าสมมติเป็นงานเลี้ยงเราก็จะเอาลายบุฟเฟ่ไว้ประมาณข้างๆเนี้ยค่ะ รายละเอียดต่างๆความกว้างอะไรของห้อง มีไว้ในโบชัวร์นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นโฟเย่ค่ะ จะมีโต๊ะลงทะเบียนอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็ บริเวณนี้สามารถจัดเป็นบูธเป็นอะไรได้ค่ะ เดี๋ยวพาชมอีกห้องนึงนะคะห้องลานนานะคะ ซึ่งจะเป็นห้องประชุมเล็กของเรานะคะ นี่ค่ะคือห้องลานนาอันนี้จะเป็นสำหรับแบ่งกลุ่ม หรือว่าเป็นห้องย่อยจุได้ประมาณ 20-30 ท่านนะคะไม่เกินนะคะ มันจะเป็นลักษณะเป็นทางยาว มันจะมีแบบ partition กั้นนะคะเราสามารถแบบทะลุไป3ห้องได้ เป็นทางยาวนะคะ ห้องนี้ ห้องลานนานะคะเดี๋ยวไว้เป็นห้องเซ็นสัญญาได้ค่ะ นี่ก็เป็นห้องอาหารของเรานะคะ สามารถรับประทานอาหารเช้าอาหารกลางวันได้ที่ห้องนี้นะคะชื่อว่าห้องอาหารพวงแสดนะคะ ห้องกว้างมากค่ะจุได้ประมาณ170ท่านนะคะ ลูกค้าสามารถทานอาหารเช้า ทานอาหารกลางวันได้ที่ห้องนี้นะคะ เนี่ยค่ะมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจข้างนอกนั่งสบายค่ะกว้างขวางค่ะ ค่ะ ห้องอาหารของเรานะคะ นี่ค่ะ มีหลายมุมให้นั่งเลยนะคะ นี่จะเป็นบริเวณด้านหน้าของโรงแรมนะคะ ค่ะที่จอดรถเรานะคะนี่เข้าประตูมานะคะก็จะมีที่จอดรถหลากหลายนะคะ จอดได้หลายคันมากเลยค่ะทั้งภายในภายนอก นะคะ จอดได้เยอะมากเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องที่จอดรถนะคะ ค่ะ เราสามารถจอดได้หลายร้อยคันเลยค่ะ ถ้ามีงานเลี้ยงงานประชุม ลูกค้าสามารถจอดได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปถึงข้างหลังเลยนะคะ